ประโยควันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคำพูดที่ติดปากสำหรับคนที่ขี้เกียจคิดคำตอบไปดูกันเลยค่ะなんとなくหมายความว่า ไม่รู้สิไม่ได้หมายความว่าไม่รู้จริงๆนะคือไม่รู้จะพูดยังไงดีอะคิดออกมาเป็นคำพูดไม่ได้นั่นเองนะคะเอาไว้ตอบเวลาเราขี้เกียจนึกคำตอบใช่ป่ะจริงๆฉันขี้เกียจนึกคำตอบนะแกแต่ว่าなんとなくไม่รู้สิฉันไม่รู้จะพูดยังไงดีนะคะวิธีจำเนี่ยจริงๆประโยคมันก็ไม่ได้ยาวเนาะแต่เซนเซอยากจะให้หนูดูตรงนี้นิดนึงเราแยกได้นะなんとなくนั่นในที่นี้น้องๆต้องเคยเรียนผ่านมาแล้วแน่นอนบทแรกๆในมินนะใช่ไหมนั่นเดสกานานี้ใช่ไหมนานี้อะไรอ่ะนั่นเดสกาอะไรหรือคะใช่ไหมมันก็คืออะไรนั่นเองเนาะถ้าจะให้แยกออกมาโต๊ะมี2ความหมายใช่ไหมลูกโต๊ะที่แปลว่ากับและ A โต๊ะ B A กับ B คำนามโต๊ะคำนามอันนั้นน่ะโต๊ะในตรงนั้นจะหมายความว่ากับและ A กับ B ใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีอีกอันนึงตอนที่เราเรียนไปเรื่อยๆแล้วจะเจอโต๊ะ e mas โต๊ะโอโมยมัสไวยากรณ์นี้จำได้ไหมนะคะข้างหน้าโต๊ะหมายถึงคำพูดโต๊ะชี้ว่าข้างหน้าเป็นสิ่งที่เรายกขึ้นมาเป็นคำพูดเพราะนั้นตรงกับภาษาไทยก็ประมาณว่า เนาะ ว่านักขุล่ะมาจากไหนนักขุมาจากในน้องๆหลายๆคนอาจจะเคยเรียนผ่านมาแล้วบ้างนะคะวิธีเปลี่ยนเป็นรูป เตะของในมีไหมมีนะคะก็คือเปลี่ยนเป็นนักคุเตะนักคุเตะนักคุเตะนี่คือรูปเตะของในนะคะแต่ว่าตรงนี้เราไม่ได้พูดถึงรูปเตะไม่ได้ใช้รูปเตะนะคะก็ดู เป็นวิธีการจำแบบง่ายๆว่านักขุเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับในแน่นอนเพราะฉะนั้นหมายความว่าไม่มีใช่ไหม ไม่มี อะไรว่าไม่มี <laughs> คืออะไรคะก็คือฉันจะพูดว่ายังไงอ่ะมันก็ไม่มีอ่ะแกประมาณเนี้ยมันก็คือไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนั่นเองเนาะซึ่งก็แน่นอนนะคะมันจะมาพร้อมๆกับคำถามคำว่า どうしてどうして ต้องถาม どうして ก่อนใช่ไหมเราถึงจะตอบอันนี้ถ้าเกิดว่าคำตอบของเราเป็นคำตอบที่พูดยากเหลือเกินนะคะ どうして แปลว่าทำไมนั่นเองจากประสบการณ์นะคะที่สอนน้องๆมากว่า10ปีคำถามนี้เป็นคำถามที่น้องเกลียดที่สุดเซนเซถามอะไรที่มันตอบง่ายๆแบบให้หรือเออย่างนี้ได้ไหมถ้าถามโดชเตน้องๆต้องคิดคำตอบกันเยอะใช่ไหมต้องเรียงประโยคกันอีกต้องคิดคำตอบกันยาวどうして日本語を勉強していますかどうして日本語を勉強していますかน้องๆเจอคำถามนี้แบบจอดทุกทีเลยนะคะทำไมถึงเรียนภาษาญี่ปุ่นหรอคะ日本語が好きですから<laughs> 日本語が好きですからก็หนูชอบภาษาญี่ปุ่นนะคะどうして好きですかどうして好きですかทำไมถึงชอบล่ะคะなんとなくก็ไม่รู้อะค่ะก็ไม่รู้สินะมันก็แบบชอบอะโอเคยังไงก็ลองนำไปใช้ดูนะคะสำหรับวันนี้เซนเซไปก่อนแล้วแล้วพบกันใน EP ถัดไป EP ที่ 79 ค่ะจ้ามาตาเน
พิเศษสำหรับสมาชิกช่องออยเซนเซเท่านั้นนะคะ น้องๆสามารถเรียนคอร์สมินนะ 1-4 และ N5 ฟรี 5 คอร์ส ดูคลิปลับ ความยาวคลิปละประมาณ 1 ชั่วโมงได้รวมกว่า 150 คลิปค่ะ วิธีสมัคร ถ้าเป็นแบบหน้าจอคอมจะมีปุ่มสมัครใต้คลิป กดได้เลยค่ะ เลือกวิธีชำระเงินแล้วก็กดได้เลย ถ้าเป็นแบบหน้าจอสมาร์ทโฟน กดลิงก์ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะคะ แล้วก็เข้าเว็บเบราว์เซอร์ กดสมัครและเลือกวิธีชำระเงินได้เลยค่ะ ระบบจะต่ออายุอัตโนมัติทุกเดือน ถ้าหากว่าจำนวนเงินในกระเป๋าสตางค์น้องๆหมด ระบบจะยกเลิกอัตโนมัติแต่ไม่ต้องตกใจนะคะ น้องๆสามารถสมัครใหม่ได้ทุกเมื่อค่ะ ขอบคุณที่สนับสนุนออยเซนเซต่อในทุกๆเดือนนะคะ แล้วเจอกันในคอร์สค่ะ